การปูฉนวนกันความร้อนสเตย์คูล SCG 3 นิ้วยาว 4 เมตร ต้องเตรียมโครงยังไงนะครับ คลิปนี้มีสาระดีๆมานำเสนอให้ได้ดูได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การเตรียมโครงนะครับ ตัว main จะใส่อยู่ที่ 60 เซนนะครับ หรือ 61 เซนก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวซอยจะใส่อยู่ที่ระยะ 40 เซนเหมือนปกติทั่วไปนะครับ ตัว main จะใส่อยู่ที่ 60 เซนนะครับ ย้ำ 60 เซนหรือ 61 เซนก็ได้นะครับ ตัวซอยก็จะใส่ 40 เซนปกติทั่วไปนะครับ จากนั้นปรับระดับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นช่องเป็นล็อกประมาณนี้นะครับ จากนั้นจะมาทำการ เตรียมตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ ฉนวนกันความร้อนของ SCG ตัวนี้นะครับ จะหนาอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วจะประมาณ 7 เซนครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4 เมตรต่อม้วนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ 400 นะครับ ม้วนต่อม้วนเกือบ 400 นะครับ หาซื้อได้ตามไทยวัสดุหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ หรือซื้อร้านของ SCG เขาเลยก็ได้เช่นกันนะครับ เขาก็จะมีบริการส่งให้ด้วยนะครับ อยู่ที่จำนวนการสั่งซื้อของเรานะครับ ม้วนเขาจะมาแบบนี้นะครับ เขาจะมา โดยปลายทั้งสองฝั่งเขาจะไม่ได้ แม็กติดมาให้เราด้วยนะครับ เขาจะมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็มาทำการ พับปากทั้งสองฝั่งนะครับ พับ2ชั้นนะครับ แล้วก็ใช้ staple นะครับ แม็กติดแบบนี้นะครับ ประมาณ 5 ตัวนะครับ หรือ 5 ตัวขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะครับทำการแม็กติดไว้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
คืออะไรหัว
เพื่อที่ไม่ให้ ตัวฉนวนใยแก้วข้างในนะครับ ฟุ้งออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แม็กเสร็จ ต่อไปจะมาทำการ ปูติดตั้งขึ้นตามล็อกตัวเมนที่เราได้เว้นไว้ระยะ 60 หรือ 61 เซนนะครับ ก็จะมาทำการไล่สอดขึ้นไปแบบนี้ค่อยๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไปเกี่ยวกับ ตะขอหรือว่าลวดตัว support ของเราจะทำให้ตัวฉนวน ขาดได้นะครับ ถ้าขาดเราก็ต้องทำการ ใช้ ตัวแปะปิดฟอยล์หลังคานะครับ มาแปะปิดให้เขาด้วยนะครับ เราค่อยๆทำนะครับ มันจะได้ไม่ขาด
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
มันจะได้ไม่เพิ่มงานให้เรานะครับ ถามว่าทำไมไม่กิ้งเอาเหมือนในรูปนะครับ <laughs> มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะเราต้องทำการแม็กปากทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ก็เลยต้องทำสูตรนี้นะครับ เทคนิคนี้ก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราปูสองคนมันก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ อีกคนส่งอีกคนดึงครับ ส่งกับดึงมันก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ทำคนเดียวก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคไอเดียนะครับ การปูฉนวนกันความร้อนของ SCG นะครับ ถ้ามีสายไฟนะครับ ผมแนะนำให้ดึงลงมาไว้ด้านล่างตรงจุดที่เราจะเจาะโคมนะครับ ดึงมาใกล้ๆจุดที่เราจะเจาะโคมก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปิดปูฉนวนกันความร้อนไปแล้วแบบนี้นะครับ
โดย
เต็มพื้นที่มันก็จะทำให้หาสายไฟยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ดึงสายไฟลงมาก่อนนะครับ ปูเสร็จจะประมาณนี้นะครับ เต็มพื้นที่กันความร้อนได้ 99.99% นะครับ <laughs> จากนั้นก็จะมาปิดแผ่นทับอีกทีนะครับ ทับฉนวนกันความร้อนครับ หลังจากที่ปูเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้ FC ได้ชมด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ